เอ้ย เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย นี่แน่ โรงเรียนเปิดแล้วไปโรงเรียนดีกว่า สร้างการ์ตูนแอนิเมชันโดย KRK Animation ให้เสียงภาษาไทยโดย KRK Channel
เอาละนักเรียนตั้งใจเรียนให้ดีๆนะ
ครับ
วันนี้อาตมาจะมาสอนคณิตศาสตร์
อ๋อ คณิตศาสตร์อีกแล้วเหรอครับ
เรื่องการบวกการลบ
อ๋อคณิตศาสตร์เหรอครับ
ทุกคนน่าจะเข้าใจกัน
อ๋อ
เอ่อ
นะ
อ๋อเข้าใจครับ
เข้าใจครับ
ปีที่แล้วก็สอนไปแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
ครับ
โจทย์ข้อนี้ทำได้ไหมเนี่ยฮะ
ครับ
ทำได้ครับทำได้
โอ้ยพอได้ครับ
เฮ้ย สอนไปหลายครั้งแล้วถ้าไม่จำเดี๋ยวพระอาจารย์จะตีให้มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะเห็นโจทย์บนกระดานไหมใครตอบได้ก็ช่วยยกมือด้วย
ครับพระอาจารย์
ครับพระอาจารย์
เอาแล้วโยมคนนั้นทำอะไรนะฮะลองหันไปดูซิ
ไหน ไหนครับ
อ๋อไหนครับ ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยสตีฟตื่นได้แล้ว
ตื่นได้แล้วตื่นสตีฟ
พระอาจารย์สอนอยู่นะ อย่ามาหลับในห้องเรียนสิ
ใช่ใช่
โถ่เอ้ย
ตื่นสิ
สตีฟ
ปล่อยเข้าไปเถอะโยมพ่อแม่ส่งให้มาเรียนไม่ได้ส่งมาให้นอนโยมที่ตั้งใจเรียนก็ตั้งใจเรียนต่อไปนะโยมนะอย่าไปสนใจเขาเลย
ครับผมจะตั้งใจเรียนครับพระอาจารย์
ครับผมจะตั้งใจอ่านหนังสือครับอาจารย์
ดีมากนักเรียนทุกคนเดี๋ยวพระอาจารย์จะให้โจทย์ข้อนี้เป็นการบ้านนะพรุ่งนี้เอามาส่งตอนเช้าด้วยเดี๋ยวอาตมาจะตรวจให้
ได้ครับ
ครับพระอาจารย์
แล้วใครที่ดูอาตมาอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะเจริญพรนะโยม